นะครับให้ความสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการสั่งซื้อหรือว่าที่เรานำมาเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับ เราจะนำไปจำหน่ายที่ไหนนะครับผมนะครับ ก่อนอื่นการสั่งซื้อพันธุ์นกกระทาไข่นะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับผมนะครับสำรวจในจังหวัดของท่านหรือว่าในจังหวัด ใกล้เคียงนะครับผมนะครับว่ามีฟาร์มที่เขาขายนกกระทาไข่หรือเปล่านะครับผมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำว่าให้เริ่มต้นทดลองเลี้ยงแต่น้อยๆก่อนนะครับผมอาจจะ 20-30 ตัวโดยประมาณนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ลองตลาดในชุมชนของเรานะครับ หรือว่าในจังหวัดของเรานะครับ ก็เพื่อที่ว่าถ้ามีไข่แล้วเนี่ยเราลองนำไปจำหน่ายดูนะครับ ถ้ามีการตอบรับที่ดี เราก็สามารถรับสั่งปริมาณนกเพิ่มเข้ามาได้นะครับผมนะครับ เนี่ยนะครับผมช่องทางการจำหน่ายในชุมชนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกวันนี้ก็ มี Facebook กันทุกคนนะครับสำหรับท่านที่ไม่มี Facebook นะครับก็ให้ลูกหลานของท่านเนี่ยนะครับ สมัคร Facebook ให้หรือว่า นำไข่นกกระทานะครับ เนื้อนกกระทานะครับผมโพสต์ลงในเฟซของลูกหลานท่านก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ว่าเรามี ไข่นกกระทา มีนกกระทาขายนะครับผมนะครับ ผมนี่ก็คือช่องทางการจำหน่ายง่าย ซึ่งก่อนที่พ่อไทยจะ นำมาเลี้ยงเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ทำการตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับว่าในชุมชนนะครับที่อาศัยอยู่เนี่ยก็มีความต้องการนะครับผมนะครับ โดยการทดลองขายหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการต่อยอดโดยการ สั่งนกตัวผู้เข้ามาผสมกันในกรงของนกตัวเมียนะครับ ก็ได้ไข่มาแล้วก็เข้าตู้ฟักนะครับผมนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเห็นในคลิปต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีการขยายพันธุ์นะครับได้ลูกนกขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับก็คือการหาตลาดได้ง่ายครับผมนะครับ ก็เรา ขายในชุมชนของเรา หรือว่าโพสต์ลงในกลุ่มจิปาถะกลุ่มซื้อขายในจังหวัดของท่านที่อาศัยอยู่นั่นแหละครับนะครับ เพื่อที่จะกระจายให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้านะครับผมนะครับ เมื่อมีการตอบรับที่ดีเนี่ยเราถึงจะขยายนะครับซื้อนกเข้ามา เลี้ยงเพิ่มนะครับ เพิ่มจำนวนการเลี้ยงขึ้นมานะครับผมนะครับ ซึ่งผมจะบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่ท่านจะเลี้ยงเนี่ยท่านก็ควรที่จะทำโรงเรือนนะครับทำกรงนะครับให้ห่างจากชุมชนหรือว่าห่างจากเพื่อนบ้านนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า มูลนกกระทาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นนะครับผมแล้วก็มีแมงวันเข้ามาตอมเยอะนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารนะครับ นกกระทาค่อนข้างที่จะ กินอาหารตลอดเวลานะครับผมนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ฟักออกจากไข่มาเนี่ยครับ เริ่มตั้งแต่ออกจากไข่เนี่ยนะครับ จนถึงวันที่นกกระทาเริ่มไข่เนี่ยอายุเพียงแค่ 45 วันนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับผมนะครับ เนื่องจากนกกระทาเนี่ยกินอาหารตลอดเวลาก็จะทำให้นก โตเร็วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านที่จะเลี้ยงเนี่ยนะครับก็ ต้องคำนวณค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารนะครับสำหรับอาหารนกกระทาเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารนกกระทาโดยตรงเลยนะครับผมเพื่อ บำรุงให้นกสมบูรณ์นะครับผมนะครับส่วนท่านที่ อยากจะ ต่อยอดนะครับก็สามารถซื้อเครื่องฟักได้นะครับผมนะครับเครื่องฟักก็มีขาย ใน ต่างๆทั่วไปนะครับโดยที่อุณหภูมิ 37 องศาก็สามารถฟักโดยการต่อยอดของนกกระทาก็ง่ายๆนะครับสรุปก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจาก อู๊ดฟาร์ม ปลานะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้ พันธุ์ปลาสลิดที่พ่อแม่พี่น้องได้ชมในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมนะครับเริ่มต้นที่ตัวละ1 บาทนะครับผมสำหรับ การจัดส่งนะครับก็ลองติดต่อสอบถามได้ที่อู๊ดฟาร์มปลานะครับโดยตรงนะครับผมนะครับ มีปริมาณขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับผมอยู่จังหวัดอะไรก็ลองสอบถามกันนะครับลุงอู๊ดก็ยินดีที่จะ ให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการซื้อขายนกกระทานะครับผมนะครับสั่งนกในกลุ่มในจังหวัดในฟาร์มใกล้เคียงบ้านท่านนะครับเริ่มเลี้ยงแต่น้อยๆก่อนนะครับผมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยขยายนะครับผมขยายปริมาณเพิ่มนะครับ นะครับผมแล้วก็ช่องทางการขายก็ ขายในชุมชนของเรานะครับโพสต์ลงใน กลุ่มจีปาถะซื้อขายในจังหวัดของท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมมาอัปเดตนะครับ2เรื่องนะครับนกกระทาแล้วก็ ปลาสลิดนะครับมีเข้ามาแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับผม T-OOD นะครับ T-OOD STUDIO เลยมานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับถ้าผมมีคลิปดีก็ จะนำสาระมาฝากกับทุกท่านเลยนะครับผมนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ การรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับครับผม